ลุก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  ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไปเอาขุดบอล ไปขุดบอลไปขุดบอลเร็ว เอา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  เอา เฮ้ย เอา กาซ่องแล้วมันมาขุดบอลกาซ่องแล้วมันเอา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  เอา เอาเอาบัดนี้เอาเอา หืม หืม ว้าย ออกได้ไปออกได้ไป หืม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  โอ้โอ้ตาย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  โอ้ตายตาย โอ้ย ออกได้แล้ว เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับ นั่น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 จะไปใส่ต่อบัดนี้ ไปไหนต่อครับ หืมไปไหนต่อครับ ตกใจ ตกใจผู้เฒ่าทีละ ติ หืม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  เอา สิไปยกจังไดมันหนัก เอ้า เอาผู้ใดมาอีกผู้ใดมาอีกผู้ใดมาอีกคน
เอายาใหญ่มากมาให้หนู สองแผงดำๆ
เดี๋ยวไปเอามาให้ เดี๋ยวไปเอามาให้ครับ เฒ่าไปแล้ว เฒ่าไปแล้ว เฒ่าไปยัง เฒ่า เฒ่าไปยัง หึ เฒ่าไปยัง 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 เฒ่า เฒ่าไปยังครับ เฒ่าไปยังครับ หึ หึ ง่วงไป ง่วงนอนไป พาไปนอนบัดนี้ ง่วงไป นั่น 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 สิล้มใส่หัว สิล้มใส่หัวนั่นน่ะ นั่น นั่น นั่น